ไปพิจิตรกันคุณผู้ชมไปกินแตงโมลบข่าวกันนิดนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราจะพาไปดูการเปิดงานของวันแตงโมโชว์กรงนก ครั้งที่ 32 อำเภอวังไสภูนจังหวัดพิจิตรจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันแตงโมโชว์กรงนกของอำเภอวังไสภูนจังหวัดพิจิตรนะครับ ซึ่งกิจกรรมวันนี้เนี่ยครับเกิดจากการที่ทางจังหวัดร่วมกับทางอำเภอนะครับได้ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเกษตรกรในอำเภอวังไสภูนนะครับได้ปลูกพืชไร่นะครับทดแทนการปลูกข้าวนะครับมาตั้งแต่ 30 กว่าปีที่แล้วนะครับซึ่งในการจัดงานครั้งนี้นะครับเป็นการจัดงานครั้งที่ 32 แล้วนะครับวันนี้ก็ได้นำผลิตภัณฑ์นะครับเกี่ยวกับแตงโมนะครับแตงโมสดที่เป็นลูกๆมีนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับมีการแปรรูป ผลิตภัณฑ์จากแตงโมนะครับอย่างทำเยลลี่จากแตงโมนะครับทำเค้กจากแตงโมนะครับหรือทำแกง แป๊ะซะจากแตงโมอย่างนี้เป็นต้นนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีพวกไวน์นะครับพวกของแปรรูปต่างๆวันนี้ก็คือ มีทุกบูธครับเพิ่มเติมจากปีที่แล้วนะครับเพื่อที่จะหาทางเลือกที่เหมาะสมให้พี่น้องประชาชนได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับราคาของแตงโมนะครับตอนนี้ก็ราคายังดีอยู่ครับและคุณภาพหวานกรอบแดงนะครับถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอวังไสภูนเรานะครับ การจัดงานที่หน้าที่ว่าการอำเภอวังไสภูนนะครับติดกับถนนสาย11นะครับก็มาเที่ยวได้นะครับ
คณกิจมัชชิมา The People Show รายงานจากจังหวัดพิจิตรครับ
แต่คุณผู้ชม